สวัสดีเพื่อนชาว StepGeek ฮะขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการ Step Geek นะฮะรายการที่ทำคุณพบการ review รูปแบบใหม่จริงฮะเพราะเรานั้นไม่มีพักแล้วก็ไม่มีพวกด้วยนั่นเองนะฮะวันนี้เราอยู่กับ vivo v3 นั่นเองนะฮะแทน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 นะทุกคนก็คงจะอยากรู้อยู่แล้วนะว่าตัวนี้เป็นยังไงเพราะเปิดราคามาเนี่ยต้องบอกว่าต่ำกว่าหมื่นของ vivo ฮะแต่ว่าราคาเนี่ยต้องบอกก่อนว่าราคาเนี้ยอยู่ที่ แปดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะเกิดว่าเป็นมือถือจีนในร้านนะฮะโอ้ยมีอีกมากมายเลยฮะไม่จูนะฮะตอนนี้เครื่องกับ ดี แท็ก ใช่ไหม เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบ ก็ถือว่าน่าสนใจไม่น้อยนะฮะโอ้ยมี แปดพัน กว่าบาทนี่มีหลายยี่ห้อเลยทีเดียวนะฮะแต่ว่า vivo เองเขาก็มีจุดขายของเขาเหมือนกันนะฮะเรามาดูดีกว่าว่าจุดขายของเขาคืออะไรนะฮะจุดขายของเขาก็คือร้านนั่นเองนะฮะร้านค้าต่างๆในประเทศไทยแล้วก็ในกรุงเทพนั่นคือจุดขายของเขานะฮะส่วนจุดซ่อมก็คือศูนย์บริการเย้ยนะฮะจะไปเล่นมุกแบบนี้ทำไมนะฮะเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะฮะ vivo ตัวนี้นะฮะใช้ ซี พี ยู นะฮะเป็น Snapdragon นะฮะหกหนึ่งหกนะฮะตอนแรกแบบเฮ้ย Snapdragon หกหนึ่งหก มัน มันได้เหรอพี่มันมันใช่เหรอนะฮะนะฮะตัว Snapdragon หกหนึ่งหกเนี่ยก็คืออัปเกรดขึ้นมานะฮะจาก Snapdragon หกหนึ่งห้า นั่นเองนะฮะซึ่งการอัปเกรดครั้งนี้เนี่ยนดุดเองก็ได้ลองเล่นมาเป็นเป็นเดือนแล้วนะ vivo v3 เนี่ยเล่นมาเป็นเดือนเดือนแล้วใครที่ติดตามในเพจคงจะทราบดีนะฮะแล้วก็รู้สึกว่าเออมันดีกว่า หกหนึ่งห้า เยอะจริงๆนะน่าน่าสนใจมากๆนะฮะแรมเนี่ยให้มาสามสิบให้แรมให้มาสามฮะรอมนั้นให้มาสามสิบสองอ่า นะฮะแล้วก็มาพร้อมกับ Android ห้าจุดหนึ่ง นั่นเองฮะและเป็นไปได้มากว่าจะอยู่แค่ตรงนี้นั่นเองนะฮะดังนั้นใครคาดหวัง หกจุดศูนย์ แล้วก็ คิดว่ายากนะฮะการใช้งานทั่วไปหรือว่าทำงานได้ดีนะฮะปุ๊บนะฮะเราเปิดข้อมูลของ vivo v3 ขึ้นมาเต็มไม่หมดนะฮะ ก็ถือว่า เร็วฮะคุณภาพทัชสกรีนของ vivo นั้นอยู่ในระดับพรีเมียมฮะ ยอดเยี่ยมและโดดเด่นไม่ทำให้เสียชื่อเลยนะฮะแผ่นพิมพ์นั้นสามารถโหลดเพิ่มได้นะฮะมีเมนูภาษาไทยนะฮะอ่านเขียนภาษาไทยได้ครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มนะฮะไม่ต้องห่วงเลยนะฮะเราจะเข้ากดเข้าตุ๊บนะฮะการโหลดเนี่ยเอ่อมันจะช้ากว่านะฮะคือ ซี พี ยู ตัวนี้เนี่ยจะช้ากว่า Snapdragon หกห้าศูนย์ นะฮะซึ่งตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเจอ Redmi Note สาม Pro เข้าไปเนี่ยนะฮะก็น่าสะเทือนเหมือนกันเรื่องของความเร็วนะฮะแต่ว่าอย่าเพิ่งดูถูกหกหนึ่งหกไปนักนะฮะหกหนึ่งหกเนี่ยถือว่าทำมาได้โอเคระดับหนึ่งเลยอ่ะคือนดุส่วนตัวก็ถือว่าค่อนข้างชอบนะฮะเห็นว่าเข้าเว็บเข้าอะไรเร็วมากฮะจะกดออกมากดเข้าอะไรเนี่ยนะฮะก็ถือว่าเนี่ยฮะมันไม่ถึงขนาดพึบพึบพึบแต่ว่าไม่ได้ช้าขนาดว่ารอไม่ได้นะมันแค่แป๊บเดียวเท่านั้นเองนะฮะคิดว่าทุกคนคงจะรอได้นะฮะเป็นไงบ้างนะฮะแล้วโอ้โหถือว่าค่อนข้างดีเลยนะฮะสำหรับหกหนึ่งหกก็ใช้มาสักพักหนึ่งนะฮะก็จะมีเอ่อเวลามีหน่วงบ้างเล็กน้อยนะฮะเวลามีการเอ่อเป็นเรื่องของสถาปัตยกรรม ซี พี ยู นะฮะแต่ว่าอย่าไปพูดถึงมันเลยละกันเอาเป็นว่า ก็ถ้าเกิดว่าคุณจะคาดหวังว่าความเร็วอยู่ระดับไหนนะฮะนดุดให้เป็นระดับกลางและค่อนข้างโอเคนะฮะกว่าตอนเป็น หกหนึ่งห้า พอสมควรนะฮะหลายคนแรกอยากรู้ว่าเล่นเกมเป็นยังไงนะฮะเราจะเริ่มจากเกมที่หนักๆก่อนเลยละกันนะอย่างเกมชื่อว่า Free Blade Warhammer นั่นเองฮะซึ่งแน่นอนว่าผลลัพธ์ที่ได้ออกมานั้นนดุดแอบตกใจไม่น้อยเหมือนกันนะฮะความ smooth ก็อยู่ในระดับที่น่าตกใจนะฮะไม่น่าเชื่อลำโพงนะฮะด้านล่างจะมีหนึ่งอันอยู่ทางนี้นะฮะ เป็นลำโพงนะฮะอันนี้น่าจะเป็นไมโครโฟนนะฮะ ไมโครโฟน ข้างบนนี้น่าจะเป็นไมค์อ่านี่เข็มจิ้มซิมฮะทุกทีรูจิ้มซิมฮะจึก เอ้ามีไมค์ตัวเดียวเหรอ เอ้ามีไมโครโฟนตัวเดียวฮะ ถ้าตัวนี้เป็นไมโครโฟนนะฮะ ก็แสดงว่าตัวนี้ อ่าไม่แน่ใจไม่แน่ใจอันนี้ไม่ได้หาข้อมูลมาบอกก่อนเลย ถ้าเกิดว่าไม่มีไมค์ตัดเสียงจริงๆ ก็คืออาจจะนะฮะมาอยู่ในที่เดียวกันหรือเปล่า เดาเอานะฮะ แต่ว่าตรงนี้นดุดไม่เห็นรูไมโครโฟนอีกสักรูหนึ่งเลย ใครรู้ข้อมูลเพิ่มเติมบอกด้วยแล้วกันเนาะ ค่อยๆคุยกันนะภาษามนุษย์เราคุยกันดีๆได้นะฮะไม่ต้องโวกเวกโวยวายอะไรกันนะฮะ อันนี้เป็นอ่าอลูมิเนียมนะฮะ จับเดี๋ยวเดี๋ยวลองเล่นเกมดูเดี๋ยวดูด้วยว่าร้อนไม่ร้อนนะฮะ ก็ แหมก็สวยดีเหมือนกันนะ สวยดีเหมือนกัน อ่ะ มา นี่ฮะ นี่ไม่ใช่ด่านแรกด้วยฮะ ด่านแบบมาหลังๆแล้ว ยิงสิคุณรออะไรอยู่ ตุ่ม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 นะฮะ นี่ฮะ touch screen ถือว่าไหลลื่นแล้วก็ใช้งานได้ดีมากๆเลยนะฮะ อ้าวเต็มเลยมัวคือถ้าดุดมองผ่านกล้องนะฮะ ก็เลยจะไม่ค่อยเห็นศัตรูเท่าไหร่นักนะฮะไอ้นี่ก็ ทำไม overheat overheat เหรออ่านมองไม่เห็นเลยฮะอ่าน overheat จริงด้วย ยิงนาน โอ๊ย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 จะตายแล้วอะ ทำไงอะ นี่ฮะไหลลื่นมากจนน่าตกใจฮะคือ มันไหลลื่นมากเลยอะนะฮะแล้วก็เล่นได้ไม่มีอาการเท่าไหร่นักนะฮะ คือภาพรวมก็คือเล่นเล่นได้ค่อนข้างดีนั่นแหละฮะ ใช้ปืนเดิมไม่ดีสุดละ เปลี่ยนได้ไหมอะเปลี่ยนยังไงอะจะตายแล้วอะ นี่นะ อย่างนี้เลยแล้วกันนะฮะนี่ฮะทุกคนว่าจะเห็นว่ามันมันเล่นได้แบบสบายมากๆจนน่าตกใจเลยเหมือนกันเนาะ โหลดอยู่ try alternating weapon เขาบอกให้เราใช้ปืนอื่น เกลียด นะฮะโอ้ยนะอ่ะเอาว่าเล่นได้แล้วกันสำหรับเกมนี้นะฮะเรามาดูหลายๆเกมเลยเพื่อความชัวร์นะฮะเราจะเริ่มจาก Nova สาม ก่อนซึ่งแน่นอนว่าหลายๆคนทราบดีว่า Nova สาม นะฮะมีปัญหามากกับการ์ดจอที่อยู่บน Snapdragon หกหนึ่งห้า นะฮะตัวนี้เนี่ยเป็น หกหนึ่งหก นะฮะอัปเกรดขึ้นมาได้น่าสนใจทีเดียวนะฮะ
Mark to get used to eyes. But after four years of intensive fighting,
นะฮะถ้าเกิดว่าเราเข้าใจว่า หกหนึ่งหก ไม่มีการพัฒนาอะไรเลยจาก หกหนึ่งห้า เหมือนประมาณว่าเอ้ยเหมือน same same อะไรเงี้ยจริงๆมันมาพัฒนาขึ้นมาความเร็วไม่ได้หนีกันมากแต่ว่า เรื่องของ การแบบเขาเรียกอะไรนะเหมือนการเข้ากันได้กับแอปหรือว่าการทำงานระหว่างเกมระหว่างการ์ดจออะไรมันดูดีขึ้นมากเลยเนี่ยฮะดูดิฮะ อันนี้ก็คือ ยังไม่ smooth มากแต่ถ้าเป็นหกหนึ่งห้าไม่ใช่อาการนี้ เนี่ยฮะก็ก็คือเล่นได้แต่ว่า smooth ขึ้นแต่ว่า ไม่เนี่ยครับทุกคนก็ทราบอยู่แล้วว่ามันไม่เท่ากับพวกแปดศูนย์หนึ่งหรือว่าแปดศูนย์แปดอยู่แล้วนะฮะแต่ว่าเล่นได้ดีขึ้นก็คือเล่นได้อะเอาเป็นว่าดีขึ้นอะพอจะเชียร์ขึ้นอยู่หมายถึงว่าถ้าอยากจะซื้อหกหนึ่งหกไปเล่นกงเล่นเกมอะไรก็ถือว่าพอเล่นได้แต่ว่าก็ไม่แนะนำละกันถ้าเกิดว่าคุณเป็นเกมเมอร์แบบจ๋าๆเลยนะฮะแบบจ๋าๆเลยนะดุดไม่ไว้ใจเพราะว่า ราคานี้นะฮะคุณต้องได้ Snapdragon หกห้าศูนย์ ถ้าเกิดว่าคุณจะเล่นเกมนะหมายถึงว่าเล่นเกมอย่างเดียวเลยนะนะฮะอันนี้แต่ว่าบางคนเขาก็ไม่ได้เล่นเกมไงเขาอยากใช้อย่างอื่นจากมือถือด้วยนะฮะอย่างเช่นนดุดเนี่ยไม่เล่นเกมไม่สนหรอกฮะว่าจะเล่นเกมลื่นไม่ลื่นนะฮะเอาว่าใช้งานได้โอเคก็ถือว่าพอกล้องสวยๆหน่อยเพราะเราต้องใช้งานถ่ายรูปถ่ายสินค้าบ่อยๆอะไรเงี้ยฮะจอดีๆหน่อยก็คือโอเคแล้วนะฮะ ก็คือเล่นดีขึ้นนะฮะดีขึ้นดีขึ้นเยอะเลยนะฮะ ย่าย่านะฮะ เนี่ยก็มีกึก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 บ้างนิดหน่อยฮะถือว่าภาพรวมเนี่ยว่ายหลุดมือไม่ได้กินหรอกนี่หลุดมือทุกคลิปเลยเนี่ยนะฮะ ถือว่าโอเคนะฮะ เราลองเกมอย่างคริติกะนะฮะอันนี้ก็คนเล่นเยอะนะฮะนดุดลองเล่นมาแล้ว ต้องการออกจาก stage แล้วกลับไปหน้าหลักใช่หรือไม่ไม่ นี่ฮะ ลื่นไหม เล่นได้สบายนะคริติกะ ไปทางไหนต่อทางนี้ปะ นี่ นี่มีทงมีท่าฮะเล่นได้สบายฮะ ย่าย่า ปูปูย่าย่าปูปู เนี่ยเห็นไหมเห็นอาการกึกกึกแบบเงี้ยโอ๊ยโอ๊ยต้องหลบไหม ย่าย่าปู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 ย่าย่าตายายปูย่าตายายย่าย่าย่าปูหลบ ไม่ ตายซะตายซะตายซะให้ด้วยรอด นี่ไงสบงสบายเลยเป็นไง ก็คืออย่างอย่างที่พูดไปฮะว่าเล่นได้ดีขึ้นมากเลยดีขึ้นมากเลยแต่ว่าถ้าเทียบกับหกห้าศูนย์หรืออะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็ต้องบอกว่ายังยังห่างไกลระดับหนึ่งเหมือนกันนะฮะแต่ว่าภาพรวมก็โอเคนะฮะถือว่าเป็นมือถือที่มีจุดขายอย่างอื่นด้วยนะฮะเอาเป็นว่า vivo ตัวนี้นะฮะถ้าใครจะซื้อมาก็คือความเร็วอยู่ในระดับกลางค่อนข้างดีแล้วกันเนาะไม่ถึงขนาดวิ่งเร็วปื๊ดป๊าดแบบพุ่งกระฉูดอะไรเงี้ยนะฮะก็คือกลางๆค่อนข้างทางดีนะฮะคือดีกว่าหกหนึ่งห้าเยอะเลยว่ากันเถอะนะฮะตัวนี้เนี่ยนะฮะก็อย่างที่รู้อยู่แล้ว vivo นั้นจุดขายเขาคือเขาจะเน้นเรื่องของเสียงเพลงนะฮะเสียงเพลง อ่าเรื่องของทัชสกรีนดีๆนะฮะนี่คือจุดเด่นของ vivo มาตลอดดังนั้นเรื่องเพลงฟังเพลงเพราะอยู่แล้วนะฮะเดี๋ยวเรามาดูจอบ้างดีกว่านะฮะ vivo ก็เป็นอีกหนึ่งแบรนด์ที่ทำจอออกมาได้ค่อนข้างดีมากเหมือนกันนะฮะก็นี่ฮะดูรายการ Step Geek ของเราเนี่ยนะฮะก็มองจะเห็นขอบดำๆนะฮะอยู่ในจอนะฮะประมาณนี้สำหรับคุณเยอะไหมสำหรับขอบดำๆนะฮะ Huawei พี เก้า เองก็มีขอบดำๆเหมือนกันนะตรงจอเห็นไหมเนี่ยฮะก็สีดำนะฮะก็อยู่ประมาณนี้ ถือว่าจอค่อนข้างดีนะฮะ แต่เหนือสิ่งอื่นใดที่นดุดชอบมากกว่าจอก็คือเรื่องของทัชสกรีนนะฮะ คือทัชสกรีนของ vivo เนี่ย ไม่เคยทำให้นดุดต้องผิดหวังเลยนะฮะ คือทัชสกรีนเขาเนี่ยค่อนข้างดีนะฮะ ส่วนตัวแล้วเราค่อนข้างชอบ นะฮะในตัวทัชสกรีนของ vivo เนี่ยค่อนข้างมาก นะฮะ เมื่อกี้เห็นเหมือนกันกึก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 ไหมเนี่ยมันจะมีแบบเหมือนกับคิดไม่ทันบ้างเล็กน้อย แต่ว่ามันมันอยู่ในเกณฑ์ที่เรารับได้นะฮะ แล้วก็นี่ฮะสีสันจอเป็นไง โอ้โห มุมมองนี่ ได้หมดฮะ ไม่มีเงาวับวับอะไรไม่มีฮะ ไม่มี ดีมากนะฮะ อยู่ในเกณฑ์ยอดเยี่ยม แล้วก็น่าสนใจมากสำหรับตัวของจอ vivo นะฮะ จอ vivo ตัวนี้นะฮะจะออกแบบเหลืองนิดๆนะ จะออกอมสี warm ๆหน่อยนะฮะ จะไม่ถึงขนาดเป็น white แบบขาวจั๊วจนแสบตานะฮะ เนี่ยให้เห็นเหตุการณ์ไหมเวลาเรากดปุ๊บปุ๊บนิดหน่อยก็จะมีกึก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 เนี่ยฮะ ก็นี่นี่คืออาการนะฮะของการทำงานของ ซี พี ยู ที่อาจจะคิดไม่ทันนะฮะ นี่ฮะ เป็นไงสวยเนาะลำโพงก็ถือว่าโอเคนะฮะใช้ได้ เนี่ยฮะ คือเรื่องเสียงเนี่ยนดุดไม่มีปัญหาหรอกเรื่อง vivo oppo เนี่ยเรื่องเสียงเรื่องอะไรของเขาเนี่ยถือว่าดี มันเป็นมือถือ entertainment ฮะดังนั้นเรามองภาพก่อนว่าเฮ้ยเราซื้อมือถือตัวนี้ไปแบบเน้น entertainment เป็นหลักนะ เรื่องฟังเพลงดูหนังอะไรโอเคเลยนะฮะ ส่วนเรื่องที่จะต้องอคุยกันอีกหลาย ๆ เรื่องนะฮะก็อย่างเรื่องแผนที่นะฮะเรามาดูกันก่อนนะฮะ แผนที่นี่เป็นหนึ่งสิ่งที่สำคัญมากฮะเพราะว่าหลายๆคนใช้แผนที่เยอะนะฮะก็มีเข็มทิศนะฮะ มีเข็มทิศแล้วก็เดินตึ๊กหนึ่งครั้งนะฮะ ตึ๊บเข้าไปนะฮะก็ถือว่าโอเคนะฮะใช้งานได้นะฮะไม่มีปัญหาอะไรนะฮะหมุนนั่นสิหมุนหน่อยอ่าเข็มทิศหมุนตามแล้ว อ่าโอเค ยอดเยี่ยมฮะถือว่าภาพรวมถือว่าโอเคนะสำหรับ จี พี เอส นะฮะ คือ vivo ทำมือถือออกมาแบบเหมือนว่าเน้นใช้งานก็คือเอ้ยคุณใช้ใช้ไปเถอะอะไรเงี้ยแบบทำได้หมด แต่ว่าเรื่องการอัปเดต Android Android อะไรก็ว่าเนี่ยคือเป็นปัญหามาอย่างต่อเนื่องแต่อย่างว่าแหละฮะ ถ้าเขาจะทำ Android หกจุดศูนย์ ตอนนี้ก็คงต้องรื้อ FunTouch โอ เอส ทั้งหมดเลยนะ ซึ่งต้องใช้เวลานะฮะ ก็เป็นไงบ้างฮะสำหรับเรื่องราวต่างๆเนาะถือว่าโอเคอ่ะเราดูเรื่องสำคัญหน่อยอย่างเรื่องกล้องแล้วกันเนาะ นี่คือเรื่องของกล้องถ่ายรูปนะฮะก็จะมีโหมดให้เราใช้นะ มีพาโนรามากลางคืนนะฮะ ภาพถ่ายมือโปร ภาพเคลื่อนไหวต่างๆนะฮะ ก็เวลากดก็ต้องกดแบบนี้แล้ว นะฮะ ก็เหมือนเดิมฮะ จะปรับค่าต่างๆได้ตามนี้ฮะ ค่าชดเชยแสงนะฮะ ไอ เอส โอ นะฮะ Speed Shutter White Balance นะฮะ แล้วก็ระยะโฟกัสนั่นเองฮะ ก็คือ แล้วก็มีปกติเมื่อเราเคยดูแล้วฮะ มีแบบเป็นกดเก้าช่อง กดอะไรเนี่ย มี spiral อะไรก็ว่าไปเนี่ยฮะ คือแล้วก็มีกดดูว่าเอ้ยภาพตรงยังไม่ตรงยังไงอะไรก็ว่าไปนะฮะ ตรงนี้ก็มีเหมือนเดิมนะฮะ ซึ่งคุณภาพของกล้องหลังเนี่ยนะฮะ อยู่ในเกณฑ์ถือว่าใช้ได้นะฮะ โอเคหนึ่งสองสามปึ๊บปึ๊บนะฮะ โอเคเลยนะฮะ ภาพที่ได้ก็ อยู่ประมาณนี้นะฮะ ความคมชัดอะไรก็ถือว่าดีนะฮะ ถือว่าดี กล้องหลังเนี่ยโอเคเลย นี่ก็เป็นกล้องหน้านะฮะ กล้องหน้าก็ถือว่าโอเคนะฮะ ถือว่าใช้ได้นะฮะ ไม่ขนาดฟุ้งฟริ้งมากมายนัก แต่ว่าก็อยู่ในเกณฑ์ที่ถ่ายได้ออกมาค่อนข้างดีนะฮะมีอันนี้ก็เป็นกล้องหน้านะฮะ กล้องหน้าก็คือเหมือนเดิมฮะ vivo จะหน่วงๆแบบนี้ฮะ ไม่รู้ทำไมเหมือนกัน ทำไมถึงต้องหน่วงๆทุกอันเลย ไม่เข้าใจเหมือนกันนะฮะ ก็มีบทใบหน้าสวยนะฮะ ปรับมาทางนี้ ซึ่งตอนเนี้ยเราไม่สามารถเลือกแบบแต่ตรงแต่ตาอะไรได้เลยหรือเปล่าใช่ไหมฮะ เราก็คือดันเข้าไปเลยนะฮะ ก็คือมันจะปรับโหมดตาโตผิวเนียนเนี่ยมาพร้อมกันเลยทีเดียว นะแต่ก็ยังหน่วงๆเหมือนเดิมนะฮะเวลาจากชัตเตอร์นะฮะหนึ่งสองสาม นะฮะ ก็ไม่ได้หน่วงตามนะฮะ แต่ว่าเราเราขยับขยับอะไรรู้สึกว่าเออมันหน่วงๆนะ นะฮะ ก็ถือว่าโอเค นะฮะสำหรับกล้องของ vivo v สาม Max เนี่ยทั้งหน้าและหลังก็โอเคนะฮะ เดี๋ยวได้ไปดูตัวอย่างภาพถ่ายแน่นอนนะฮะตอนวิดีโอนะฮะทั้ง กล้องหน้ากล้องหลังนะฮะยังไงเดี๋ยวลงรูปไว้ให้หลังคลิปเหมือนเดิมนะฮะ เรามาสรุปกันดีกว่าฮะ ในราคา แปดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทตัวนี้นะฮะก็ได้หลายอย่างนะฮะได้สแกนลายนิ้วมือนะฮะได้ฟังเพลงเพราะได้ทัชสกรีนได้จอดีๆนะฮะความเร็วเครื่องก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ โอเคขึ้นนะฮะก็คือดีดีกว่า หกหนึ่งห้า มากมายนะถามว่า แปดพันเก้าร้อยเก้าสิบ เนี่ยซื้อไปทำอะไรก็มองว่าเป็นคนที่ต้องการมือถือแบบว่าต้องการความลงตัวในหลาย ๆ อย่างละกัน คือไม่ได้เน้นแรงอย่างเดียว เป็นหลักอะไรเงี้ยก็คือ โอเค แรงพอระดับหนึ่งนะ กล้องดีด้วยนะ หน้าหลังอะไรอย่างเงี้ยอย่างน้อยก็ได้เลนส์วายฟุ้งฟริ้งใช่ไหมฮะ มีสแกนลายนิ้วมืออย่างเงี้ยฮะ body เป็นอลูมิเนียมอย่างเงี้ยเป็นโลหะอะไรว่าไปเกมพอเล่นได้ดีเลยระดับหนึ่งนะฮะ ก็โอเคนะฮะภาพรวม แต่ข้อเสียก็คือมันไม่มี fast charge ฮะซึ่งมือถือสมัยนี้เนี่ยมันต้องมีชาร์จเร็วละนะฮะแต่ก็ยังว่าแหละนะจะเอาทุกอย่างเลยมันก็คงจะลำบากนะฮะก็อันนี้ก็ถือว่าเป็นแบรนด์แล้วก็เปิดมาได้ค่อนข้างราคาเนี่ยจริงๆถ้าเปิดมาสัก เจ็ดพันเก้าร้อย หรือ หกพันเก้าร้อย นี่ peak มากเลยนะ เปิดมาสัก หกพันเก้าร้อยเก้าสิบ นี่ อย่าง peak เลยนะฮะ แต่ว่าไม่เป็นไรหรอกฮะ แปดพันเก้าร้อย ก็ แปดพันเก้าร้อย ฮะ ก็ตามนี้ แต่ว่าถ้าเราดูนะดูว่ามันราคาสูงไปเล็กน้อยนะฮะ เล็กน้อย ถ้าเกิดว่าเปิดสัก หกพันเก้าร้อย นี่ตลาดแตกเลยทีเดียวนะฮะ ก็นี่คือ vivo v สาม นั่นเองนะฮะ ขอบคุณทุกท่านนะฮะที่ติดตามด้วยนะฮะ ภาพรวมก็ถือว่าเป็นมือถือที่ดีตัวหนึ่งนะฮะ แต่ว่าราคาจะน่าจะแพงไปหน่อยนึงนะฮะ รอลดไหมรอลดราคาสักนิดนึงไหมนะฮะ แล้วแต่เลยนะฮะ แต่ว่า vivo เขามักจะมีของแถมอลังการเวลาไปซื้อเขาจะแถมนู่นแถมนี่อลังการไปหมดนะฮะ ก็คิดซะว่าได้ของแถมเยอะๆด้วยละกันเนาะสำหรับ vivo v สาม นะฮะ เป็นมือถือที่ดีตัวหนึ่งนะฮะ แล้วมี ห้า ดาวนี้ดูให้สักสามครึ่งเลยนะ เป็นไง ไม่เอาดีกว่าเนาะ ถ้ามีสัก ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ตัวนี้ก็ดีสักประมาณสัก เจ็ดแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้เลยนะฮะ ไม่ต้องห่วง ถือว่าค่อนข้างลงตัวนะฮะ ใช้งานได้ค่อนข้างโอเคนะฮะ ส่วนตัวเนี่ยก็ชอบมากกว่าตัว Oppo เอฟ วัน ด้วยนะฮะ แต่ว่าก็แล้วแต่คนอีกนะฮะ เพราะ Oppo กล้องหน้าเขาก็ฟุ้งฟิ้ง อย่างนั้นอย่างนี้ก็ว่ากันไปนะฮะ แล้วแต่คนชอบ ภาพรวมยังไงก็ตามแต่นุชชอบตัวเนี้ยดีไซน์อะไรเงี้ยถือว่าโอเคนะฮะ ไปแล้วฮะสำหรับวันนี้ vivo v สาม นะฮะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามมากๆเลยนะฮะ แล้วเจอกันคลิปหน้าฮะสำหรับ ที พี Link NetForce แล้วเจอกัน Bye.
Baby, I'm pretty young and fine and so fine. 그냥 야 하면 안 될까? 나와 나 같이 걷기가 어색한 이 거리가 점점 좁혀질 수 있을까? You want time that I am 오기 전에 내가 왜왜 열두 시 전에 집에 가라 해. 엄마 아빠 여행 갔는데 지금 나 배고파. 오빠, 음, 치킨 먹고 갈래?
야, 잠깐만. 너는 오빠한테 자꾸 이럴 거야.
예의 없어 보여도 난 네가 좋아 baby. 앞으로는 오빠 말고 야 할 거야. 아, 몰라. 하고 싶
너 오늘 왜 이래 왜 이래 설레게 평소랑 다른 것 같은데 오늘따라 더 예뻐 보이네. 너 진짜 왜 이래 왜 이래 my baby. 심장이 막 터질 것만 같은데 그렇게 웃
นี่คือการอัดวิดีโอนะฮะของ vivo v สาม นั่นเองนะฮะ ซึ่งเจ้าตัวนี้เนี่ยสามารถที่จะปรับนะฮะขนาดของวิดีโอได้ทั้งหมด สาม แบบก็คือแบบ หนึ่งต่อหนึ่ง นะฮะ สี่ต่อสาม แล้วก็ สิบหกต่อเก้า นั่นเองนะฮะความละเอียดสูงสุดอยู่ที่แบบ Full เอช ดี นั่นเองนะฮะ เป็นไงบ้างฮะ รถเลื่อนไปสวยงามไหมแวบก็ให้นะ เดี๋ยวเราเดินตามไปเดิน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 นะ สั่นไหมนะ น่าจะสั่นนิดหน่อยแหละเพราะเราเดินเนาะ อ่ะ นี่ฮะ และฮะที่เราถ่ายวิดีโอไปเราสามารถที่จะแตะโฟกัสนะฮะเพื่อเลือกจุดโฟกัสรวมถึงยังปรับแสงขึ้นแสงลงได้อีกด้วยนะฮะ เพิ่มแสงได้นะฮะ นี่เพิ่มแสง อันนี้ลดแสง นะฮะ ก็สามารถปรับได้ด้วยนะฮะ นี่คือ vivo v สาม Max นั่นเองนะฮะ
너 오늘 왜 이래 왜 이래 설레게 평소랑 다른 것 같은데 오늘따라 더 예뻐 보이네. 너 진짜 왜 이래 왜 이래 my baby. 심장이 막 터질 것만 같은데 그렇게 웃기까지 하면 어떡해. Oh, 가까이 앉아봐. 뭐 어때 괜찮아. 숨길 수 없잖아. 난 네가 더 알고 싶어. 지금인 것 같아. 분위기 괜찮아. 둘밖에 없잖아. 내게 입 맞추고 싶어.
나는 잠들기 전까지 오빠 생각.
이제 배고플 때마다 너 생각.
우리 오빠 노래 큐!
너 오늘 왜 이래 왜 이래 설레게 평소랑 다른 것 같은데 오늘따라 더 예뻐 보이네. 너 진짜 왜 이래 왜 이래 my baby. 심장이 막 터질 것만 같은데 그렇게 웃기까지 하면 어떡해. Oh, 가까이 앉아봐. 뭐 어때 괜찮아. 숨길 수 없잖아. 난 네가 더 알고 싶어. 지금인 것 같아. 분위기 괜찮아.